สวัสดีค่ะ วันนี้มาที่ผาชะนะไดนะคะ วันนี้เราจะปั่นจักรยานไปที่ผาชะนะไดก็ประมาณ 13 กิโลนะคะ ไปกันค่ะ ไปกัน สองคันเหมือนเดิมนะคะ ไปไหนก็สองคันนี้แหละค่ะ โอเค ท้องฟ้าสีสวยมากๆนะคะ เหมือนกับวันที่เราไปผาโศก ก็ฟ้าเป็นสีฟ้าจริงๆค่ะ ทางไปเราก็เมื่อ 2-3 สัปดาห์ก่อนเราก็มานะคะ เราถ่ายจากรถยนต์ นี่ถ่ายโดยการปั่นจักรยานนะคะ ทางก็จะเป็นเนิน เนิน เนินขึ้นเขานะคะ ก็คงเหนื่อยนะคะ อาจจะหายใจแรงก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ไปเรื่อยๆ วันนี้แดดก็แรงเหมือนเดิมนะคะ ปั่นขึ้นผาชะนะไดครั้งล่าสุดน่าจะเป็นเมื่อประมาณ 2 ปีก่อนนะคะ จะเป็นถนนแบบทางแบบทางเดิมนะคะ มันจะเป็นทางจะเป็นโขดหิน ทางแบบขึ้นลำบากมาก ตอนนี้แบบถนนเรียบดี ปั่นง่ายสบายค่ะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ น้องทีม สนุกไหม มารอบที่เท่าไหร่แล้ว
มารอบที่ เรื่องที่สาม
โว้วเบื่อไหม
ไม่เบื่อเพราะสนุกมาก
ที่นี่คือที่ไหนคะ ที่นี่คือที่ไหน
ผาชะนะได
นำทีมจะไปไหนที่นี้
ไปน้ำตกขึ้น
วันนี้นำทีมจะนอนเต็นท์ไหนคะ
เต็นท์อันนี้
เหรอ นี่คือบรรยากาศแคมป์ของเรานะคะ ที่ผาชะนะไดนะคะ เดี๋ยวพานำทีมไปอาบน้ำที่น้ำตกก่อนนะจ๊ะ เอาถูด้วยกันถูด้วยกัน ขาเนี่ย ไปน้ำแบบใสมากเลย
ใช่ลูก นอน
ลงไปอาบเลย
แต่ว่าทำไมไม่ลง
ไม่เปลี่ยนชุดมาเดี๋ยว ตอนอาบถึงจะตอนค่ำๆก่อนถึงจะอาบ โอ้ย รีบล้างตัวล้างหน้า
ล้างหน้าไปล้างหน้า
นั่งลง ค่ะ นี่ก็คือน้ำตกห้วยพอกนะคะเราอยู่ด้านบนของน้ำตกนะคะ น้ำตกมันก็จะลดหลั่นลงมานะคะ นี่น้ำตกก็จะไหลลงไปด้านล่างนะคะ วันนี้เราไม่ได้ เดินลงไปถ่ายด้านล่างนะคะเพราะว่ารอบที่แล้วถ่ายมาแล้วนะคะ วันนี้อากาศดีมากนะคะ สุดยอด ช่วงนี้เหมาะในการ มาแคมปิ้งที่นี่นะคะมีทั้งน้ำตกมีทั้งทะเลหมอกนะคะมีทั้งภูเขาใครชอบเดินป่าก็เดินป่าได้นะคะ เดือนนี้ สถานที่แคมปิ้ง ที่อยากแนะนำให้มาก็คือผาชะนะไดนี่แหละค่ะเดือนตุลาคม ไม่ไกลจากบ้านนะคะใครที่อยู่แถวอีสานใต้ มาเที่ยวได้นะคะ ก็พานำทีมมาเล่นน้ำนะคะ กำลังฝึกดำน้ำ นี่คือความใสของน้ำตกที่นี่นะคะ มีลำธารคือลำธารใสเย็นสะอาดมากค่ะ
ถ้าหน้าร้อนเราเล่นได้
ไม่มีปลาสักตัวหรอคะ นำทีมติดใจเล่นแล้วเล่นอีกนะนำทีมตอนนี้หนาวมากนำทีม
ยายอยู่แค่
<laughs> หนาว
ดูอยู่แค่ตอน
เดี๋ยวพานำทีมไปกินข้าวก่อนนะคะ
หน้าร้อน
อาจจะมีรอบที่3ของนำทีม <laughs>
หน้า
ป้าไปกินข้าวกัน
เมษายนหน้า
คือหมอลำในวัดเนาะ ยางมาหอดหนาเพื่อนรู้ไอ้ทางของเพื่อนเฮาน่ะ
ไทย
แม่มันของฝ่าบู๊งามแห้งไหม ยังไม่เทคนี่นะที่ต่ำๆเลยนะดาวเลย มันหลายแห่ง เห็นบรรยากาศเลยโอ้เลย
น่าอร่อยไหมทีม
น่าอร่อยมาก
กินปะ หิวกินไหมอู้นี่ต้องเอาไปย่างอีกนิดนึงนะเนี่ยมันไม่ค่อยสุกนะ
กิน
นี่ไหมกุ้งย่างกุ้ง
ตะสับ นี่ตะสับ
กุ้งย่างกุ้ง เอามาย่างอีกอะไรบะสุก เอาไว้ก่อนเพราะว่ามันทับซ้อนกัน ที่มันไม่สุกเพราะว่ามันซ้อนกันเยอะไง
ดำๆนะตรงนี้
มักสีละมักบ้าบอมเปล่า ไว้มันจะเป็นสีอะไรแบบ
ย่างกุ้งค่ะ
แล้วมันก็เหมือนมา
มาแขมย่ำได้ก็กินแต่กุ้งน้ำทีมบอกว่าอยากแห้งคือสีแสบน้ำทีมว่ะ โน่นน้ำทีม
ตอนนี้กินเนื้อไปก่อนกับข้าว
น้ำทีมอร่อยไหมครับ
อร่อยครับ ฟังได้
ในที่สุดเราก็เจอหมอกนะคะ วันนี้หมอก ขึ้นมาแล้วนะคะ ทะเลหมอกที่ผาชะนะไดนะคะ
ไปที่เดิมเหรอ เดี๋ยว
<laughs>